สวัสดีครับทุกท่าน อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกนะครับ อี พี ที่หกนี้วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ เรื่อง สังกะสีไขลาน ที่เป็นพวก โหนชิงช้า หรือภาษาอังกฤษที่เขามักจะเรียกกันว่า trapeze Swing หรือไม่ก็ Acrobat นะครับ มันจะมีชื่อเรียกด้วยกันประมาณสามอย่างนี้ ช่วงปีก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นของส่วนใหญ่เป็นถ้าเป็นของเก่าส่วนใหญ่จะเป็นของญี่ปุ่นหมดเลย ก็ จะมีบางชิ้นที่ทำจากไต้หวันบ้าง ทำจากฮ่องกงบ้าง แล้วก็มีงานจีนใหม่ๆที่เขา reproduct ทำออกมาใหม่นะครับ แต่ทีนี้วันนี้ที่ผมเอามา โชว์ แล้วก็ มาให้ความรู้เนี่ย เป็นของไต้หวันชิ้นหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือจะเป็นอีกสี่ชิ้นเป็นของ ญี่ปุ่นหมดเลย ก็ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้ครับ เจ้า มอนชิชิ นั่งชิงช้า ตัวนี้ก็เป็นงานไต้หวันนะครับ ก็ส่วนใหญ่วัสดุก็จะมี สังกะสีผสมพลาสติก ที่ไขลานเขาจะอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ประเภทนี้ญี่ปุ่นก็ทำครับ ทำเยอะอยู่เหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเด็กชายเด็กหญิง นั่งชิงช้า ลักษณะแบบนี้นะครับ ไขลานแล้วก็ตัวชิงช้าจะโยกไปโยกมา แล้วก็ นาฬิกาที่อยู่ ตรงข้างบนชิงช้าเนี่ย เขาจะ หมุนไปด้วย ก็เดี๋ยวผมจะลองไขให้ดูนะครับ ไขพอพวกไขลานก็ไขพอตึงๆมือแล้วก็ ก็พอนะครับ อย่าไป อย่าไปให้มันตึงมาก อ่ะ น้อยใจไม่เล่นซะแล้ว เดี๋ยวนะครับ balance มันไม่ได้ ไอ้พวกนี้พอ balance ไม่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อ่ะ ถอยหน่อย เนี่ยครับ นาฬิกาที่อยู่ตรงชิงช้าเนี่ยเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆ พวกนี้เขาก็จะ เล่นไปจนกว่าที่ลานเขาจะหมดนะครับ มันก็จะวิ่งไปจนกว่าลานมันหมด ก็ อันนี้เป็นของไต้หวันนะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ จะเขียนว่า Animal Swing อันนี้ของบริษัทอะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อน เอ่อ ไม่ได้ปั๊มชื่อนะครับ ดูมีโลโก้เป็น อยู่ที่มุมกล่อง ไม่ได้บอกว่าชื่อบริษัทอะไร อันนี้ก็ ปล่อยให้เขาเล่นไป อ่ะชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปอันนี้ก็ เป็นของญี่ปุ่นนะครับเป็นเจ้า มิกกี้เมาส์ เห็นไหมครับ เป็นมิกกี้เมาส์โหนบาร์ ตัว ตัวก้านพวกนี้เขาทำมาเพื่ออะไรหนึ่งคือเขาทำมาเพื่อถ่วงน้ำหนักครับ ถ่วงน้ำหนักให้เวลาไขลานแล้วมันจะได้สวิงไปได้เล่นได้นานๆนะครับตัวนี้ก็ไขลานเหมือนกัน เป็นลิขสิทธิ์ของ เอ่อของ Walt Disney นะครับตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ Walt Disney บริษัทส่วนใหญ่ก็จะเป็นไลมาครับ ไลมา Japan ตัวนี้ก็ไขลานเหมือนกัน ตัวนี้ก็เก่าครับตัวนี้ น่าจะปีประมาณห้าศูนย์หกศูนย์นะครับตัวนี้ ก็มิกกี้เมาส์ ก็ตึงๆมือแล้วก็พอครับ แต่ตัวนี้ก็เวลาเล่นก็จะนิดนึงต้องปรับก้านหน่อย มันจะไปติดตัวตัวบาร์เขา อันนี้ต้องช่วยนิดนึงครับบางที อันนี้ผมไม่ได้หยอด หยอดอะไรน้ำมันโซแนก มันก็เลยจะค่อนข้างจะติดติดหน่อย มันติดมันจะติด บางทีต้องปรับ balance ดีๆครับ ตัวนี้ต้องไปหยอดน้ำมันหน่อยมันจะได้เล่นลื่นตอนที่มันเล่นไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วเอามาจากบ้าน บางทีเราก็ช่วยโดยการ ใช้นิ้วดันตัวตุ้มน้ำหนักเนี่ยเขาก็จะ หมุนไปต่อ ไม่ก็เขี่ยที่ตัวเขาครับ อย่างตัวมิกกี้เมาส์เนี่ยมันไม่ได้เป็นสังกะสีนะครับตัวนี้มิกกี้เมาส์ว่าจะทำจากเซลลูลอยด์ชุดไขลานเท่านั้นที่เป็น ทำจากสังกะสี ส่วน body ของมิกกี้เมาส์เนี่ย แขนขาเนี่ยทุกอย่างจะทำจากเซลลูลอยด์พวกนี้ก็จะแตกได้ง่ายตัวมิกกี้เมาส์นี่ก็หายากครับไม่ค่อยเจอ โอเค เดี๋ยวผมคงต้องเอาหลบลงไปก่อน มันเต็มโต๊ะ เกิน แป๊บนึงนะครับ ทีละตัวเนาะ อ่ะต่อไป เดี๋ยวผมเอาตัวใหญ่หลบแป๊บนึง ตัวนี้ จับวางหลบไปก่อนนะครับมันใหญ่อ่ะตัวนี้ ตัวนี้กล่องมันครับ Trick Fish Swinging ก็งาน Japan ตัวนี้หายากอยู่ มันเป็นไซส์ใหญ่ สังเกตดูเห็นไหมฮะ ตัวมันจะใหญ่มากเลย ประมาณ ห้าหก นิ้ว ตัวบาร์มันก็จะสูง ตัวนี้ก็ Japan เหมือนกันครับ ทีเลนก็ไขลานเหมือนเดิม เดี๋ยวผมเอากล่องลง ไขลานเสร็จปุ๊บ จับตัวก้านตุ้มถ่วงเขาขึ้น เนี่ยเขาจะมีก้านตุ้มถ่วง เห็นไหม เนี่ยแต่ตัวนี้มันดีที่ว่ามันจะมีล็อก ตรงข้างบน อันเนี้ยพอพอไขเสร็จปุ๊บก็ พอ ตึงตึงมือหน่อยปุ๊บเราก็ปล่อย เขาก็จะ ทำการโหนบาร์หมุนตัว ชิ้นนี้ก็ ผมน่าจะได้มาราคาสูงพอสมควรครับ เพราะว่า ชิ้นนี้งานกล่องอ่ะมันค่อนข้างจะหายาก พวกโหนบาร์ส่วนใหญ่อ่ะงานงานกล่องชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเจอกัน กล่องเนี่ยมันหายากกว่าตัว สองสาม เท่าอะครับ ก็เป็นที่ ตามหาของนักสะสมเนาะ โอเค เดี๋ยวผมลองไล่ลานให้มันหมดก่อน บางที เล่นแล้วก็เขาเรียกอะไร ปล่อยลานคาไว้มากๆก็ไม่ดีครับ ไล่ให้มันหมดหมดไป โอเค เก็บ พวก โหนบาร์เนี่ยเขาก็จะทำเยอะมากครับ มีไซส์ตั้งแต่ไซส์เล็ก ตัวจิ๋วๆ ยันไซส์ใหญ่ มากๆเลย อันนี้ก็เป็นอันนี้ยิมนาสติกครับ บริษัท Toyland Toy เป็นผู้ผลิต หน้ากล่องมันชื่อ The เอ่อ Arty The Trapeze Artist เนี่ยครับกล่องมัน ด้านข้าง บริษัท Toyland Toy ก็ body ของตัว นักยิมนาสติกนี่ก็จะเป็นเซลลูลอยด์เหมือนกัน ทั้งตัวนะครับ แล้วก็ เขาเรียกอะไร ถูก ที่มือก็จะถูกเจาะ ร้อยเข้าไปใน ในที่บาร์ ไม่สามารถถอดได้นะครับ พวกนี้จะ ติดอยู่ที่บาร์เลย อ่ะ นี่ครับผมไขลานให้ดู เขาก็จะเล่น โหนไปโหนมา ตัวนี้ก็น่าจะประมาณหกนิ้วได้ครับ เกือบคืบนะ ก็จะโหนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าลานเขาจะหมด ตัวอาร์ตี้เนี่ยมันก็จะมีหลายสี มีเสื้อสีเขียว เสื้อสีน้ำเงิน อันนี้เสื้อสีชมพู รู้สึกก็จะมีสีแดงๆอีกหน่อยนะ ผมจำ จำไม่ได้แล้วมันมีกี่สี มันมีเยอะมากเลย ก็เนี่ยครับ เขาก็จะไข เล่นไปจนกว่าลานเขาจะหมด โอเค อันนี้เทสให้ดูพอหอมปากหอมคอนะครับ เอา ไม่หยุดแรงดีเกิน เอาลงไปเล่นข้างล่างก่อน อ่ะ มาที่ชิ้นสุดท้าย ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่สุด เป็นโหนบาร์คู่ครับตัวนี้ หายากพอสมควรเลยทีเดียว ก็ อ่ะ มีอย่างหนึ่งผมน่าจะตกไป บางทีเขาก็เรียกว่า บลังโก้ครับ Mechanical Acrobat Blanco ตัวนี้ เป็นงาน Japan เหมือนกัน ตัวนี้จะหายากเพราะว่ามันเป็นบาร์คู่นะครับ ในกล่องก็จะมีตัวนี้ ผมเรียกว่าก้านถ่วงน้ำหนักแล้วกัน เขาจะให้มาหนึ่งอัน เราต้องเสียบเข้าไปตรงข้างบน มันจะถ่วงน้ำหนักให้ ให้ตัวบาร์เนี่ยแกว่งได้นานๆ แต่อันนี้ตัวนี้ที่ไขมันต้องใช้ที่ไขนอก เดี๋ยวผมขอหยิบที่ไขแป๊บหนึ่งอ่ะ ตัวนี้ต้องใช้ที่ไขต่างหากนะครับ เขาไม่ได้ออกแบบติดมาที่ ที่ตัวที่ไขลานเลย เราต้องใช้ที่ไข เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน ก็เหมือนเดิมครับ หลักการเล่นของเล่นสังกะสีคือ พอรู้สึกว่าตึงๆมือแล้วก็พออย่าไปไขลานต่อ เพราะว่าเดี๋ยวลานมันขาดนะครับ มันจะซ่อมยากมากเลย อ่ะ โอเค ผมไขพอสองสามรอบพอนะครับ นะ พวกนี้ก็เขาก็จะโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยครับ จนกว่าลานจะหมด ตัวนี้ไซส์ใหญ่มากครับ ไซส์น่าจะประมาณ เดี๋ยวนะ ผมหยิบไม้บรรทัดวัดให้ดู ก็เนี่ยครับดู เฉพาะความสูงระดับบาร์เนี่ยก็ สิบสอง นิ้วแล้ว ก้านอีกประมาณอีก สิบ นิ้ว สูงน่าจะสูงประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วได้ครับ กว้างก็ เก้า นิ้ว ลึกประมาณ เก้า นิ้วครับ ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นใหญ่ที่เป็นโหนบาร์ที่หายากอยู่ เนี่ยผมจะหยิบให้ดูเห็นไหม ตัวเขาก็จะทำด้วยเซลลูลอยด์เหมือนกัน ด้านหลังของตัวโหนบาร์เด็กเนี่ย เขาก็จะปั๊มด้วย Japan พวกนี้ก็ เวลาเก็บก็ต้องระวังหยิบต้องระวังครับอย่าไปจับตัวเขาอย่าพยายามไปจับตัวเพราะว่ามันจะบุบจะแตกได้ง่ายส่วนใหญ่ก็ต้องจับที่ ที่ตัวโครงของของตัวโหนบาร์ อันนี้กล่องเขาก็จะคลาสสิกคลาสสิกหน่อย ทำจาก น่าจะแค่วาดแล้วก็ปริ้นลงกระดาษแล้วก็มาแปะอีกรอบหนึ่งนะครับ ฝุ่น ก็ อี พี นี้ก็ เป็น ให้ความรู้เกี่ยวกับ ของเล่นสังกะสี ประเภทไขลานแต่เป็นเป็นประเภท เขาเรียกว่าโหนบาร์หมดแล้วกันวันนี้ก็ อี พี นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านใด สนใจสินค้าหรืออยากสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีสามารถ inbox สอบถามมาใน Facebook ส่วนตัวของผมได้นะครับชื่อ Jitipong Salathan แล้วก็ มีเพจร้านด้วยนะครับเพจร้านที่ผม ขายของอยู่ที่ตึกแดงจตุจักรบาง จตุจักรเนี่ยครับ ก็เพจร้านจะชื่อ Tin and Toy นะครับใน Facebook สามารถ เอ่อ เอาชื่อ Tin and Toy ไป search ได้เลยเดี๋ยวก็จะเจอเพจร้านก็เพจเพจที่ร้านเนี่ยผมก็จะขายของเล่นเกี่ยวกับ ของเล่นสังกะสีที่ที่ที่ผมเอามาขายที่ร้านทั้งหมดนะครับก็สามารถ เข้าไปดูเข้าไปชมแล้วก็สอบถามได้ครับท่านใดสนใจชิ้นไหน อยากทราบราคาหรืออยาก อยากรู้ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงก็ inbox มาถามได้นะครับยินดีนะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ อี พี นี้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็ช่วยกด Subscribe ในช่อง Channel YouTube Tin and Toy Thailand ให้ด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ